เอาละครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนตั้งโซ่รถมอเตอร์ไซค์ เราต้องดูก่อนว่าเนี่ยโซ่นะครับ เขาจะกำหนดมาว่าระยะฟรีของแต่ละรุ่นเนี่ยมันเท่าไหร่ อันเนี้ยสามสิบมิลลิเมตรหรือสามเซนติเมตร อันเนี้ยผมก็ไปวัดกระดาษมาเห็นปะ ถ้าใครไม่มีอุปกรณ์นะ ก็วัดกระดาษมาอย่างเงี้ยสามเซนหรือสามสิบมิลลิเมตรนะ เสร็จแล้วเราก็เอามาเทียบตรงนี้ ตรงกลางกลางเส้น อ่า ตรงข้อมันพอดี ตรงตรงหมุดอะนะครับเดี๋ยวผมขยับให้ดู นี่แล้วก็มาเทียบตรงหมุดปึ๊บนะ เห็นไหมตรงหมุดเป๊ะเลยนะ เราก็ขยับมันจะต้องมาถึงปลายตรงนี้นะครับ ปลายกระดาษ ถ้าเกินแสดงว่ามันหย่อนนะครับ ถ้าไม่ถึงแสดงว่าตึงนะ อ่า เดี๋ยวดูปึ๊บ เห็นไหมเห็นนะ อันเนี้ยมันก็พอดีนะ จริงๆพอดีแล้วนะ แต่ผมจะตั้งให้ดู สิบเก้า จับฝั่งนี้นะครับ นะ อันนี้ดันขึ้นฝั่งนู้นดันลงนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูอีกข้างหนึ่ง อ่า อีกข้างหนึ่งนะครับ จะใช้เบอร์ยี่สิบสี่นะ ใครมีก็ใช้ประแจก็ได้ ใช้บล็อกก็ได้นะ อ่า เบอร์ยี่สิบสี่ออกมาแบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะ จับไว้ข้างหนึ่งแล้วก็ข้างหนึ่งก็ถอยออก อ่า เราจะใช้ประแจเบอร์สิบสองในการคลาย อ่ะ นี่ ขันลงนะครับ แบบนี้ เห็นปะ ขันลง จากนั้นเราก็ไปปลดอีก อีกทางหนึ่งพอปลดเสร็จนะครับ เราจะใช้เบอร์สิบในการตั้งขัน ถ้าขันลงมันจะตึงขึ้น ถ้าขันเข้ามันจะ หย่อนลงนะครับ นี่มันจะตึงขึ้นนิดนึง เราก็เทียบ เราก็เทียบตรงกระดาษนี่นะครับ แล้วก็ยก โอเค ตึงไปคืนนะครับ จริงๆมันพอดีแล้วล่ะ เออ ผมแค่ทำขยับให้ดูเฉยๆ โอเค จากนั้นนะครับ เราก็จำฝั่งนี้ว่ามัน เอ่อ อยู่ตรงขีดไหน มันจะมีขีดอยู่ จะให้เพื่อนๆดูขีดนะ นี่มันจะมีขีด เห็นไหมนะเราก็จะล็อกนะครับ นะครับ แล้วเราก็ไปตั้งฝั่งนู้นให้เท่ากับฝั่งนี้นะ อ่า พอมันเท่ากันนะ เราก็ล็อก ตัวนี้ ล็อกให้แน่นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ เบอร์สิบเก้าจับไว้นะครับ แล้วเราก็ขัน ขันน็อตเข้าไปเหมือนเดิม นะ ขันน็อตเข้าไป นะ แล้วทีนี้ เดี๋ยวเราจะลอง วัด torque ดู เดี๋ยวผมจะตั้ง อ่า ประแจวัดแรงบิดนะครับ ล้อหลังเนี่ยจะใช้ แปดสิบแปด นิวตันนะ เดี๋ยวผมจะ ตั้งไว้ที่ แปดสิบแปด นะ นี่นะครับ แปดสิบแปด นิวตันเมตร อ่า เดี๋ยวเราจะขัน torque นะ เพื่อความ ไม่เกิน ลองดู ชึบ ชึบ โอ้แน่นเอาเรื่องอยู่นะ อืม โอเค นี่นะครับ แปดสิบแปด นิวตันเมตร เรียบร้อยนะ อ่ะ ให้ดูอีกทีนึง แปดสิบแปด นิวตันเมตรนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ